ในคลิปนี้นะครับผมเราจะทำการเล่น speedrun vs Hunter นะครับผม ซึ่งผมจะพาเพื่อนมาหนึ่งคนมาเล่น Hunter นะครับผมจำนวนหนึ่งคนด้วยกันภาพ speedrun ฆ่า Ender Dragon ได้ ผมจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าถ้าผมตายหนึ่งครั้งคือจบเกม จะเป็นยังไงกันนั้น ไปดูวิดีโอกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปดูวิดีโอกัน
ผมใส่ resource pack อยู่ อ้าวเจ็บแฟน นี่นะ resource pack โหลดเสร็จพอดีอ่ะ โอ้พี่บอกให้ผมเล่นแบบวิ่งไล่ต่อยเองนะ เดี๋ยวผมจะต่อยให้ตกเลวีนอีกครั้งเลยถ้ามี อุ้ยโดน fall damage เยอะจัด ไม่สู้เดียว อุ้ยเกือบแตก fall damage หลาย เกือบแตก เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าพี่แบบโคตรสวยแบบว่า อุ้ยอุ้ย
อืม
จริงจัง
อาหารไปไหนหมดเนี่ยอ๋อ
เอาหมดแล้ว จริงจังจังจริงจังจังจริงจังไม่จริงโจ้ สั่งโกโก้ได้โอวันติน รู้สึกชิวๆกับจังหวะนี้ อุ้ยพี่บีมยอมเหรอพูดขนาดนี้แล้ว
ชิว
เอ้ยมืดเร็วไป มันมืดเร็วไปปะเนี่ย
ฮะ ก็มาสิ
พี่บีมอยู่ไหนนะพี่บีมอยู่ไหนเอ้ย เกือบแตก จริงจังไม่จริงโจสั่งโกโก้ได้โอวันติน จริงจังไม่จริงโจมีคนตัดไม้อยู่หรือเปล่าล่ะ โอ้ไม่ skeleton skeleton ตัดไม้อยู่
เวเนส skeleton ตัดไม้
ก็มันอยู่บนต้นไม้อะผมว่าคิดว่ามันตัดไม้อยู่ เอาความจริงนะ
ว่า
ผมบอกเลย มันเหมือนไม่ใช่ speedrun
มาทำไมอ่ะ
เพราะว่ากว่าเราจะได้หินเนี่ย เหมือน survival คือ speedrun มากกว่าแล้วก็วิ่ง แล้วกดดูพิกัดนิดนึงอยู่บนภูเขาโอเค เห็นแล้วด้วย เห็น creeper อยู่บนภูเขา แล้วเห็นพี่ด้วย พี่ พี่ตัวสำคัญไอ้นี่แหละตัวสำคัญไอ้เนี่ย พี่เห็นผมใช่ปะล่ะผมรู้
โอเคมา
เอาดิกินอาหารแบบดิบๆเอาดิ อืม
เดี๋ยวอมนั้นนะ
มีลาวามีลาวาแถวนี้กันเนี่ย
อืม
โอ้ยมึงจะยิงทำไมเนี่ยโอ้โห น่ะเจอแล้วน่ะ โอ้ยยิงอยู่ได้จะแตกอยู่ละ
อุ้ยเอ้ย
อยู่ไหนอะ
creeper พี่ไม่ต้องตกใจเองนะพี่ตกใจ
อะไรอะ
creeper
อ๋อก็ว่าอยู่พิกัดตั้งไกล จริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ไทโอวัลติน นี่ผมอุตส่าห์ไปฝึกการเล่นเทคนิคนี้มาตั้งนาน เราไม่ได้กลัวเราไม่ได้หวั่นเกรงต่อ creeper มั้งนะ
เองฟาร์มก่อนก็ได้ ถ้ามีตัวอะไรเยอะแนะนำให้ฟาร์มมันเยอะๆเลยค่อยมาบุก
มาผมนอนละ
มีเตียง
เอาว่าเดี๋ยวผมเอาไปให้
ไม่ เอ็นนอน save point ก็ได้ผมจะได้เกิดใกล้พี่
พี่ไม่คิดหรอกว่าผมเจอสิ่งเนี้ย
เจออะไร
ผมไม่มีทางว่าผมเจออะไร
diamond นะ
ไม่อู้นั่น ไม่ใช่ตัวนี้สิ เกือบแตกแล้วพี่ ไม่ใช่นายสินายจะมาระเบิดใส่เราได้ไงเนี่ย
โหลงมาสลึกเชียว
กินอาหารก่อนเกือบแตกเลย creeper เวน
ชึบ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 
ทำไม resource pack นี้ดาบแม่งเหมือนเบ็ดตกปลาอย่างเลย
นี่ก็เปลี่ยน resource pack
เออผมชอบมันเป็น resource pack แบบภาพการ์ตูนสวยดี
ข้อเสีย
ฮะ
ข้อเสีย
เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะเนี่ย อุ้ยไปไกลอยู่นะ ห่างกับผม5,000บล็อกอะ
500หรือเปล่า
5,000อันนี้จริงจังอะเนี่ย ผมเดินไปผิดทางตลอดเลยนี่น่ะ
คาไม้มาเยอะก่อนแล้วก็นั่นเลย
โอ้ยเนาะ
แล้วก็ทำดาบเหล็กเยี่ยมสวย เอาเหล็กไปเผาต่อแล้วก็ ครับเตาเผาเพิ่มเติม
พี่ได้เหล็กแล้วเนี่ย
แล้วก็เผาอาหาร
ผมจะแตกเยอะเนี่ย
มีมอนเยอะ อุ้ยข้างล่างมีลาวาด้วยวะ
ตอนที่พี่ได้เหล็กแต่ผมจะแตกอะ โอเค
จริงแม่งอยู่ใต้ดินนี่วะ
ฮะ อยู่ใต้ดินอะไรเนี่ยอยู่บนภูเขาที่พี่ตอนนั้นที่พี่เนี่ย
แล้วเอ๊ะจะบอกศัตรูไหม
ผมอยากบอกเลยมันอยู่ไกลอันนี้
อุ้ยไม่เอาลาวาเต็มได้
อ้า เลือดเหลือหนึ่งขีดหนึ่งเหลือหนึ่งหลอด
ขอให้โชคดี
เมื่อกี้เดินตกภูเขา
อุ้ยอุ้ยเกือบตกละ ฮัลโหลน้องเงียบจังเลย เงียบ 16 4ก็เกีย
การคราฟทองคราฟแอปเปิลทอง
เอ้ยในนี้มีทองเยอะเลยว่ะแล้วก็มีแอปเปิลทองอีกอันนึงด้วย
ตอนนี้ผมเห็นแร่เพชรเต็มไปหมดเลยอะ
เอ็กเลเอ็กเลเอ็กเล
แต่พอขุดปุ๊บมันเขียนว่า andesite <laughs> คือแบบมันเหมือนเพชรจัดเลยอะ andesite
อ๋อ
เอ็กเรเอ็กเรใช้ไม่ได้นะ
ใช่เอ็กเลใช้ไม่ได้ไม่ให้ใช้
ใช่ ผมไม่โกงหรอกผมไม่เกลียดหรอก ผมไม่เกลียดหรอกแค่ผมจะใช้แบบ mod แทน
โอ้ยลืมเผา
หาเพชรยาวๆจ้า ไม่ต้องหาเพชรแล้วมั้ง ไปนรกเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าพี่กับดักไว้อะไรกับประตู Nether มั่ง
เดี๋ยวผมไปนรกเลยดีกว่า เจอแล้วบ่อลาวาละ กว่าจะเจอ เฮ้ย gravel มีปะวะ gravel อือหือจะไปนรกไม่มี gravel ดี สวยแล้วสวยแล้วไม่มี gravel สวยแล้ว
โอ้ยมาเยอะละมาเยอะพอละ
พี่ขุดไม้จากไหนเนี่ย
Nether นะ
มันใช้เผาแล้วไม้ในนี้ไม่ได้
เผาได้ก็ดี
เฮ้ย จริงดิไม่มี gravel เหรอ แล้ว gravel เป็นรูปลักษณะยังไงเนี่ย นี่ปะ อ้าวเจอ gravel แล้ว gravel มันจะเหมือนดินอ๋อ ใช่ปะ ได้ละ gravel นี่แหละ แล้วต้องสุ่มดวงเอาว่าจะได้ flint and steel เมื่อไหร่ โอเคได้ละ
โอ้
พร้อมไป Nether แล้ว บีมอย่าเพิ่งรีบออกจาก Nether นะพี่ยังไม่ได้ flint and พี่ยังไม่ได้ไอ้นั่นเลย เบสเลย ถ้าพี่รีบออกพี่ก็จะ ไม่ได้อะไรกลับมานะ
โอ้ย Nether พี่ได้เปรียบเลยเนี่ย แล้วบล็อกพี่ก็ฟาร์มมาเยอะมากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ผม full diamond อะพี่คิดว่าพี่จะสู้ได้ปะล่ะ อาจจะสู้ได้นะเพราะ step พี่เก่ง
ฟูทองอ่ะ
เลยเวลาไลฟ์มานานแล้วเนี่ย
ดีแล้วดีแล้ว มันละมันมันละมันช่วงนี้แหละ ตอนนี้คือไม่รีนะตายแล้วคือไม่รีนะ
ไม่ ลาวาหายไปไหน
เออเองทำไม่เป็นเลยดิ
เอาเมาส์มันหลอนนะ <laughs> มันไม่เก็บน้ำให้อ่ะ กดเก็บน้ำมันก็ไม่เก็บให้ ว่าอะไร
เขาบอกมาที่นี่แพ้บอกทองพี่แน่นอน
โอ้ทำธนูไม่ได้ว่ะ ขาดใย
อุ้ยเจอปราสาท Nether แล้ว
ต้องใช้ก่อนแล้วกัน
แล้วก็มีเลวีนแน่แม่ง เล่นสัพี่ร่วงตกลงไปกลางเหวเลย เฮ้ยแต่มีอาหารอยู่วะตอนนี้โต๊ะคาบแต่วะ ตอนนี้ไม่มีเชื้อเพลิงเลยวะ ฮัลโหล น้อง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 เป็นไร
มาทุกทีก็มีแต่เรื่องเดียวกัน มีคือหนังสว่าง
น้องพี่อยู่ปราสาท Nether เนี่ย
วันนี้เรามาหนึ่งกับ beam200TV นะคะทุกคน อ้าว
นี่แหละของจริงละ
เอ้า หนูกลับมาโลกแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลยนะคะ
ปราสาท Nether อยู่ใกล้ๆปะอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ยแต่ Wither เต็มเลย
หนูกลับมาโลกแล้ว ผมคิดว่าพี่บีมกลับมาโลกแล้วเนี่ย
อุ้ย
อ้า เย้
เมื่อกี้ถือว่าจบเลยนะ